สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะประจำปัก หลังของเดือนกันยายนนะคะ อ่ะ เก้าอี้จะเอี้ยวไปไหนนะคะ โอเค ทุกคนมานะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะอ่ะ มา ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ห้าไม้เท้านะ คะ นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้า จริงๆเนี่ยเหมือนว่าคุณอะ สับสน จริงๆอะคุณมีเหมือนคุณแอบคุณมีเป้าหมายในใจอะไรบางอย่างแต่เหมือนคุณเหมือนต้องการ หา อะไรบางอย่างเพื่อมา support ความคิดของตัวเองคุณไพ่ใบนี้เป็นพลังของธาตุไฟคุณมีความกระตือรือร้นในเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง แปลว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรอีกโอกาสหนึ่งเข้ามาในชีวิตในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะอันนี้ในบางขั้นบางคนบางกรณี มันก็เลยทำให้คุณแต่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังคิดอยู่สองจิตสองใจอยู่ในภาวะที่ สับสนอยู่นะคะยังสับสนอยู่ว่า มันจะไปทิศทางไหนมันจะไปในรูปแบบไหนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เศร้าเลย มา โอเค บางท่านคุยชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เหมือนกับว่าคุณอดทนกับใครคนหนึ่ง มานานแล้ว นะคะกับความเจ้าชู้ของเขากับความที่เขายังไม่เลือกคุณสักที นะคะ คุณมีแต่ความเศร้าความเครียดอะดูสิ มีแต่ความเสียใจ นะจ๊ะอันนี้ในบางท่านบางคนนะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่า คุณอดทนกับคนคนนี้มาเยอะแล้ว อดทนมามากนะคะ กับความเจ้าชู้ของเขาหรือว่าความที่เขามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หลายครั้งหลายครานะคะแต่คุณก็พยายามอดทนและไปต่อแล้วก็เหมือนให้โอกาสเขามาอยู่เรื่อยๆ นะคะ แล้วเหมือนเขาก็เอาคุณไปซ่อนด้วยอาจจะแบบไม่ได้บอกใครอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ คุณพยายาม balance ความสัมพันธ์นี้มาแบบ มาตลอดนะคะและอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคุณเองอาจจะเฟี้ยวด้วยอาจจะเซียวด้วยก็คือ ตัวคุณเองเนี่ย คือมีคนอื่นเหมือนกันแต่ว่า คนคนนี้เหมือนกับว่าคนคนนี้มาทำอย่างที่คุณทำไม่ดีกับคนอื่นไว้ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นมากำลังมาเล่นงานคุณอยู่ นะคะมันมีเกณฑ์รักซ้อนนะเนี่ย ทีนี้มาดูกันที่เขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ นี่ไงสามดาบ เอ๊ะมันก็ไม่แน่นะความสัมพันธ์เนี้ยคือคุณอ่ะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนคุณอาจจะเคย กับคนนี้คุณอาจจะคบเขามานานแล้ว คบมานานแล้วแต่ว่า คุณเคยอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีกับเขาแต่ตอนนี้สลับกัน เขาดันมา ทำไม่ดีกับคุณหรือทำอย่างที่คุณเคยทำกับเขาก็เป็นได้ นะคะ แต่เอาความรู้สึกก่อนความรู้สึกที่เขาคิดกับคุณตอนนี้ก็คือว่าเขามองว่าตอนนี้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของเขากับคุณมันสมน้ำสมเนื้อกันดีแล้วนี่ จริงเนี่ยเอาจริงเนี่ยดูดิไพ่ออกมาคิงเหรียญควีนเหรียญให้ดู นะคะ มันสมน้ำสมเนื้อกันแล้วนี่อย่างนี้เลยนะคะกับสิ่งที่เจอกับสิ่งที่เป็นกันอยู่ นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนทั้งรักทั้งชังอ่ะนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อนะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ว้าว The Sun อ๋อแม่ The Sun แต่สองเหรียญนะโอเค โอเคชัดมาก โอเคความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคือ โอ้ยแต่ The Sun เป็นเรื่องของความสว่างแฮะ แป้งว่าน่าจะมีเรื่องอะไรถูกเปิดเผยขึ้น มีเรื่องอะไรบางอย่าง The Sun เนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นเพราะมันต่อด้วยไพ่สองเหรียญเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นแล้วทำให้พวกคุณน่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกัน นะคะแต่ไพ่บอกว่าสิ่งนี้เหมือนคุณมีเซนส์และรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น นะคะคุณอาจจะได้รับข้อความหรือได้รับเมสเสจหรือว่าอะไร บางอย่างที่ผิด ที่แบบ หรือว่าสิ่งต่างๆอะไรที่มันมาเข้าหูคุณอ่ะคุณอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มาเข้าหูคุณได้ไปเจอนะคะทุกอย่างการอาจสลับกันได้เขาเองก็อาจจะไปเจอสิ่งที่คุณแอบทำอะไรไว้คุณเองก็อาจจะไปเจออย่างนั้นเหมือนกัน แล้วมันทำให้เป็นเหตุที่ทำให้คุณทะเลาะกันมีปัญหากัน นะคะเนี่ย10ดาบอีกนะคะ10ดาบอีกนะคะเหนื่อยไม่มีการประนีประนอมอะไรกันทั้งนั้น ในบทสนทนานี้นะคะบทสนทนานี้จะไม่มีการประนีประนอมอะไรกันทั้งนั้นแล้วก็จะหยิ่งเลยต่างคนต่างอยู่นะคะ แต่พวกคุณไม่เลิกกันแต่ก็ยังแบกความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆ10ไม้เท้าอีกเนี่ย10ดาบ10ไม้เท้า นะคะยังจะแบกความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ พวกคุณเหมือนเป็นการเล่นเกมให้ทรมานซึ่งกันและกันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะคะโอเค อ่ะประมาณนี้ทีนี้มาดูเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ2ถ้วยแน่ ดีมากเลยนะ โอเค อันนี้แป้งขอพูดเสริมนิดนึงแล้วกันนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณในบางท่านบางคนที่แป้งเคยเปิดเอาไว้ใช่ไหมว่าพลังงานของคุณอ่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ อันนี้อีกนิดนึงเหมือนกันนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะมี คู่สัญญาคู่ค้าแบบจริงใจเข้ามานะคะอันนี้ขอพูดในนามนักธุรกิจก่อนละกันนะหรือว่าเอางี้คือใครที่เป็นนักธุรกิจกำลังทำงานหรือกำลังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเสนองานให้กับคุณมาขอเป็นหุ้นส่วนแล้วก็จริงใจนะคะมาช่วยเหลืองานกันไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ คนคนนี้อาจจะ คืองานของคุณอ่ะมันมีเกณฑ์ที่มันเป็นอะไรที่มันยาก นะคะแล้วก็จะมีใครคนหนึ่งที่เข้ามาแต่เป็นไพ่สองถ้วยเนี่ยแป้งมองว่า อาจจะมาเป็นแบบ เป็นเพศตรงข้ามแน่ๆเลยอะ ที่จะเข้ามาช่วยพยุงกิจการช่วยดูแลกิจการเป็นที่ปรึกษา เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี ในเรื่องธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อในเรื่องของพนักงานประจำแล้วกันนะคนที่ทำงานพนักงานประจำแป้งบอกเลยว่าถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาติดขัดเรื่องงานอะไรต่างๆคุณอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับ เจ้านายหรือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบ้างในบางคนบางท่าน ถ้าคุณติดขัดปัญหาอะไรบางอย่างจะมีคนในนั้นแหละในที่ทำงานของคุณแหละจะช่วยเหลือและผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้ นะคะอย่างแบบง่ายง่ายได้ นะคะโอเค ถ้าใครหางานอยู่มีเกณฑ์ได้หรือไม่มี อาจจะได้มาจากคนรักคู่ครองหรือคนที่แอบชอบคุณนี่แหละนะคะมาติดต่องานให้มาแนะนำให้นะคะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้น นะคะทีนี้มาดูเรื่องการเงินค่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ1ไม้เท้าอันนี้ไงถ้าคุณได้โปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่งานนั้นจะทำเงินให้กับคุณได้ค่ะ นะคะ แล้วก็ Page of Coins มันจะเป็นเงินก้อนเข้ามาที่เป็นเงินก้อนที่แบบ ประทังไม่ได้ประทังใช้คำนี้ไม่ได้ถือว่ามันจะเป็นเงินก้อนเข้ามาช่วยลดรายจ่ายของคุณที่คุณมีอยู่ได้ในช่วงนั้นพอดีเลยถ้าคุณมีหนี้สินอยู่ นะคะ ส่วนใครที่ต้องแบบมีให้ระวังนะเรื่องคดีความหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเสียเงินโดยใช่เหตุเกี่ยวกับการมีคดีความเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าไปเม้นใครในโซเชียลเดี๋ยวเขาฟ้องเอา <laughs> แซวเล่นแซวเล่นไม่อันนี้หมายถึงว่ามันมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบ จะต้องมีค่าใช้จ่ายอันนี้ในบางท่านบางคนนะเกี่ยวกับ กรณีอาจจะมีการฟ้องหรืออะไรเกิดขึ้นบางคนอาจจะฟ้องเรื่องกับที่ทำงานเก่าออกมาแล้วเขายังไม่จ่ายเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปแต่ถ้าถามว่าโอกาสที่จะได้มีไหมไพ่ Justice ออกมากับเด็กถือเหรียญมีโอกาสที่คุณจะได้นะมีโอกาสที่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะอันนี้แบบมันในบางคนบางท่านนะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะในเรื่องของ คนโสดกันบ้างนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไม่ใช่ไม่แนะนำ The High Priestess เนี่ย นะคะเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ มีคนมาหลงเสน่ห์เราแต่เป็นเสน่ห์แบบ พวกคนมีเจ้าของอ่ะจะชอบมาชอบเราในช่วงนี้ฉะนั้น วางตัวให้ดีแล้วกันนะ ทีนี้มาดูกันต่อกับที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ พวกคุณจะมีการยกระดับในการพูดคุยกันยาวนานขึ้น มากขึ้น นะคะ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าคุณยังต้องเป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกันในเรื่องความสัมพันธ์นี้ก่อนเพื่อดูเขาต่อไปไพ่บอกว่าให้การยกระดับความสัมพันธ์ของการยกระดับในสถานการณ์ของการคุยของคุณที่มันกำลังจะดีขึ้นเนี่ย ไพ่แนะนำว่าให้ใช้เวลากับตรงเนี้ยเพื่อเป็นการดูแล้วก็พิสูจน์เขาคุณจะได้เห็นความเป็นตัวตนอะไรของเขาบางอย่างออกมานะคะ เพื่อมันจะเป็นการตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อหรือพอนะ ในช่วงนี้ทีนี้มาดูคนมีคู่กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ3เหรียญนะคะโอเค7ถ้วยค่ะ <laughs> แล้วก็1ดาบนี่ไง Ace of Swords เรื่องปากเสียงเนี่ยต้องระวังเลยนะคะคำพูดเนี่ยนะคะเป็นดาบสองคมจริงๆในความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์คุณเป็นธาตุไฟด้วยบางทีเวลาคุณพูดอะไรไปคุณเป็นคนตรงชัดเจนอยากรู้อ่ะพูดเลยว่ายังไงนะคะฉันอยากเคลียร์นะคะ มันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ในช่วงนี้แล้วก็เรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆก็จะเอามาพูดอยู่ก็เอามาพูดแต่ว่ามันถ้าเป็นธาตุไฟพูดมันจะลุกโชนหน่อยอ่ะ เพราะมันเป็นพลังงานธาตุไฟไงนะคะแล้วพลังงานของคุณดันเป็นไม้เท้าอีกในช่วงนี้ฉะนั้นจะพูดจะคุยอะไรเราต้อง ค่อยๆค่อยๆคุย ค่อยๆพูดก่อน นะคะ เพื่อที่จะได้ รักษาความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ โอเค อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ นี่สแกน QR code นี้นะคะได้เลยนะ โอเคทุกคนประมาณนี้นะ โชคดีสวัสดีค่ะ